สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพากดเงินแบบไม่ใช้บัตร ATM นะครับ ก่อนอื่นให้เราเข้าไปที่แอปมือถือเรานะครับ กดถอนเงินด้วย ATM นะครับ แล้วก็ใส่รหัสแอปนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกจำนวนเงินที่เราจะถอนนะครับ แล้วกดต่อไปครับ ทีนี้ให้เราไปที่ตู้ครับ กดถอนเงินไม่ใช้บัตร ATM นะครับ แล้วก็กดยืนยันเข้าไปครับ เขาจะมีบาร์โค้ดให้เราสแกนนะครับ ให้เราแตะที่บาร์โค้ดที่แอปนะครับ แล้วก็สแกนครับ แล้วก็กด confirm ครับ ที่ตู้นะครับ จากนั้นก็รอรับเงินครับ โอเคครับ เสร็จแล้ว แล้วก็กลับสู่หน้าบัญชีนะครับ ด้านล่างในแอปนะครับ แล้วก็ออกครับ แค่นี้แหละครับ เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ